สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ termwaijud .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE termwaijud .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย
เอาละครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสาระเทียมซีนั่นเองนะครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าตั้งแต่ rank Diamond จนไปถึง rank Con ต้องใช้เวลาเล่นทั้งหมดกี่เกม ถ้าคุณมีอัตราชนะทั้งหมด 60%วันนี้เทียมซีมีคำตอบนะครับระยะเวลาอะไรของอะไรเนี่ยพูด <laughs> ก่อนอื่นนะครับเราต้องรู้กันก่อนนะครับว่าตั้งแต่ rank Diamond จนไปถึง rank Con เนี่ยต้องใช้ดาวทั้งหมดกี่ดวงนะฮะก็มันมีบอกหมดแล้วล่ะทุกคนก็ผมก็บอกทุกคนให้บอกมาให้ทุกคนเรียบร้อยนะครับ ก็คือตั้งแต่ rank Diamond นะจนไปถึง rank Conqueror เนี่ยต้องใช้ดาวทั้งหมด 50 ดวงนั่นเองนะครับผม แล้วสมมติคุณมีอัตราชนะ 60%นะครับ สมมติคุณเล่นมาสัก 10 เกมอะไรอย่างนี้เนี่ยคุณจะชนะอยู่ที่ 6 เกม แล้วก็แพ้อยู่ที่ 4 เกมนะครับนั่นหมายความว่าคุณเล่น 10 เกมเอามาลบกันนะครับคุณจะได้ทั้งหมด 2 ดาวนั่นเองนะครับนี่ ก็คืออัตราชนะ 60%เล่น 10 เกมได้ 2 ดาว โอเค ต่อไปได้ 2 ดาวต้องเล่นทั้งหมด 10 เกม อยากได้ 50 ดาวต้องเล่นทั้งหมดกี่เกมนะครับ ก็เป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ เอา 10 หาร2จากนั้นไปคูณกับ 50 จะได้คำตอบเท่ากับ 250 เกมนะครับ โอเค เรามาสรุปกันเลยนะ สมมติคุณ ตั้งแต่ rank Diamond จนไปถึง rank Con นะครับ แล้วคุณเมื่อจะชนะทั้งหมด 60%ต้องเล่นทั้งหมด 250 เกมนั่นเองนะครับ อันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าที่ผมคิดเนี่ยคือคุณมีอัตราชนะทั้งหมด 60% นะครับ แต่ว่าผมไม่รู้นะว่าคนที่ฟังผมอยู่เนี่ย คุณมีอัตราชนะทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ บางคนก็แบบ 51% 50% อะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วแต่ anyway แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปกติแล้วจะมีอัตราชนะทั้งหมด 60% นะครับ แต่นี่ต้องขอบอกไว้แกนะบอกก่อนนะครับว่าในช่วง Diamond ไป Com เนี่ย แล้วก็ตั้งแต่ Com มันมาเรื่อยๆจนไปถึง Con เนี่ยมันเป็นช่วงที่ผมคิดว่า เป็นช่วงที่ยากมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราจะเจอคนในหลายรูปแบบมากๆนะครับสำหรับใครที่อยู่ rank Commander หรือว่า rank Diamond อยู่แล้วกำลังจะไป Con เนี่ยผมอยากจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องใจเสียทุกคน วิธีการแก้จะมีวิธีเดียวเลยก็คือคุณต้องหาเพื่อน ในแชทโลกหรือว่าในไหนก็ได้นะครับผมสมมติคุณแบบกดโซโล่ไปเงี้ย ร้อยพ่อพันแม่นะครับผม <laughs> จะเจอแบบ ไม่สับประหลาดถ้าสมมติสับเราเจอพวก smurf หรือว่าพวกที่ rank สูงๆแล้วย้อนกลับมาเล่นกับเราเนี่ยแล้วอยู่ฝั่งเราเนี่ยอันนี้ดีไปแต่สำหรับส่วนใหญ่ที่ผมเจอเนี่ยก็คือเรา rank ผมบอกเรา rank เนี่ยเรา rank Diamond แต่ว่าเราเจอพวก Supreme smurf ก็คือย้อนกลับมาเล่นมาเอารหัส กระจอกอะมาเล่นกับฝั่งตรงข้ามมาอยู่ฝั่งตรงข้ามอันนี้ลำบาก นะครับโอ้แล้วแจ้งเตือนอะไรก็ไม่รู้นะครับโอเคก็คืออยากให้ดีทุกคนผมอยากให้ทุกคนนะครับ หาทีมนะครับผมหาทีมเลยดีกว่านะครับหาทีมเล่นนะครับปิดการแจ้งเตือนแป๊บขออนุญาตสักครู่ทุกคน ปิดการแจ้งเตือนตลอดไป โอเคนะครับสำหรับจะให้ผมแนะนำก็คือคุณต้องหาทีมนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบหาจากแชทโลกหรือว่าหาจากกลุ่มหรือว่าหาจากสตรีมเมอร์ก็ได้อย่างเช่นช่องผมเนี่ยช่อง TMC นะครับก็มีพวกกลุ่มพวก Discord อะไรพวกนี้อยู่นะครับแล้วก็จะมีพวกคนที่แบบเอ้ยหาตี้อะไรเงี้ย ใน Discord ของผมอยู่นะครับผมแต่ว่าก็นั่นแหละก็สามารถที่จะไปหาเราจะหาจากสตรีมเมอร์คนอื่นได้จากแอดวีจากช่องไซซีหรือว่าจากช่องไฮบิทเอ็กหรือว่าจากช่องนนทการอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะไปหากลุ่มหาตี้เพื่อเล่นได้นะครับผมถ้าคุณใครกด ที่จะกดโซโล่เนี่ยบอกเลยนะครับว่า ยากแม่งปวดหัวจริงผมเคยไปกดโซโล่นะครับจะแบบลองไงอยากลองเซียนนะครับผมโอ้โห ไม่ไหวจริงนะครับไม่ไหวจริงมันแบบว่า สมมติเราเป็นงานคนหนึ่งเรารู้สึกว่าเรามาจาก Conqueror คนหนึ่งเนี่ยแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมัน smurf มันมาจาก Conqueror สัก3คนเนี่ย เราก็สู้ยากทุกคนเราไม่สามารถที่จะแบกทั้งทีมได้นะเกมนี้มาเล่นตั้ง5คนเราจะมาเก่งคนเดียวเนี่ยมันไม่ได้นะอย่างน้อย5คนเนี่ย4คนเนี่ย ต้องเป็นงานนะครับผมต้องใช้ว่าเป็นงานนะบางทีเราเจอคนที่แบบไม่อยากจะว่าการบางคนแบบ ไม่ค่อยเก่งบางทีเล่นเลือกตัวไม่ถนัดหรือว่าจังหวะเกมไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่นะครับก็อาจจะแบบว่าทำให้เล่นพลาดและส่งผลให้ถึงแพ้ได้นะเราก็ไม่ว่ากันนะฉะนั้นเราจะต้องป้องกันวิธีนั้นก็คือการที่เราจะหาเพื่อนนั่นเองนะครับหาเพื่อนหาฝูงที่เราเก่งๆนั่นเองนะครับแล้วก็ตอนนั้นก็อยู่กับดวงด้วยนะบางทีแบบเรากด ไปเยอะๆเนี่ยไปเรามีทีมใช่ไหมแล้วเราเจอกับคนที่ไม่เป็นงานเนี่ยเราดวงดีไงเราเจอคนที่เป็นงานเราจะสามารถให้เราดาวพุ่งดาวไปเร็วได้นะครับแต่สำหรับใครที่อัตราชนะ 60% นะครับก็จะต้องเล่นทั้งหมดประมาณ250 เกมนะครับคร่าวๆคร่าวๆนะครับแต่ผมเชื่อว่าในการเล่นจริงเนี่ย มันมี detail ที่เยอะกว่านั้นนะครับแล้วเราไม่สามารถกำหนดอัตราชนะได้จริงๆนะครับแต่ถ้าสมมติเรามีทีมจะทำให้เรามีอัตราชนะที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ทุกคนสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยช่วงท้ายคลิปผมจะใส่ไฮไลท์ของผมลงไปนะบอกว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับแล้วก็อยากจะบอกจะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคลิปนี้จะเป็นซีรีส์ยาวเลยนะครับยาวที่แบบว่า มันจะมีหลายอันอะมีทั้งแบบว่า Com ไปสู่ Diamond ไปสู่บอนไปสู่อะไรพวกนี้นะครับทุกคนก็อย่าเพิ่งเบื่อกันสำหรับใครที่เบื่อ ก็มาช่วงท้ายคลิปละกันนะครับก็ดูที่ช่วงท้ายคลิปละกันนะครับผมเป็นการแบบว่า จริงๆเนี่ยมันก็เป็นการตอบคำถามตัวเองด้วยละกันเพราะผมก็อยากรู้นะว่าตั้งแต่ rank Con เนี่ยสมมติมีอัตราชนะสัก 50-60% เนี่ยต้องเล่นทั้งหมดกี่เกมอะไรพวกเนี้ยเป็นการแบบอยากรู้แล้วก็เลยพออยากรู้เสร็จปุ๊บก็เลยมาบอกมาแบบมาทำคลิปซะเลยนะครับจะได้แบบทางเดียวจะได้แบบได้ประโยชน์2ทางไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับมีเพลงจบด้วย
Maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน
But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
เพื่อนผมอ่ะ คุณทำประกันยังครับฮะทำประกันยังครับทำประกันยังครับตัวแม่เรนกลองค่ะเลิศตัวเลิศตัวปังค่ะโดนไม่ได้เสีย flicker ไปแด่โดน รอเรียวตัวมา เลนกลองอุ้ยเลนตรงนี้โดนแตกแล้ว This time I won อ้าวลำมั่วลำมั่วลำมั่วเจ๊ไปแล้วค่ะหลอกสุขหลอกไปแล้ว แล้วไปดักเจ๊ที่ฝั่งทนนะอยากอยู่เพราะว่าเจ๊ไม่ได้ฝั่งเจ๊อยู่แม่น้ำนนท์ค่ะอ้าว flicker รอดเฉย
Cats and a string. You don't
ตุยอะ
You don't ever wanna give me wings. You don't ever
ย้อนโอ้โหกูถามจริง
And it's twisted, you
ไอ้ชิโปละกูว่าโอ้
coming back for more, even when
กินก๋วยเตี๋ยวนะ
Dolls full of pins, pierce my heart
This time I want อันติยัง
Issues in my head.
ไม่มีอันติครับไปเลย อ้าวกดไม่ติด
I better not
นี่ไงช็อตไฮไลท์มาแล้วได้ช็อตลง TikTok แล้วเว้ย มึงที่มึงทำอะไรกูไว้ฮะทำอะไรกับกูไว้ฮะ ได้อยากโดนลำว่ะ เอาเด้มึงดูดเลือดเจนะมึงดูดเลือดเจนะมึงดูดดิมึงดูด ไปแล้วไม่ไหวแล้วหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน เทพย้อนเหรอนี่ไงเทพย้อนเหรอไงโดนเจ๊ไป
Regret everything that you did, that you said. I don't think you understand what you're doing.
เจ๊มาแล้วเจ๊มาแล้วเจ๊มาแล้วอุ้ยโดนดิโดนเจ๊ลำไปแน่โดนเจ๊ลำไปแน่อยากโดนเบสป่ะอยากโดนเบสป่ะ
Gaslighting and confusing.